ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ในประเทศไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา บริษัทเบิร์นรับเบอร์จำกัดได้ประกาศยกเลิกการเป็นผู้นำเข้า และจะจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ KTM ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ภายหลังการดำเนินธุรกิจมายาวนานถึง สาม ปี วันนี้ KTM มาถึงทางตัน ไม่สามารถผลักดันธุรกิจ และก็ต่อยอดแบรนด์ของ KTM ในเมืองไทยได้ ส่งผลให้เบิร์นรับเบอร์ต้องถอดใจยกเลิกการเป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยไปอย่างน่าเสียดาย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งก็คาดว่าเบิร์นรับเบอร์นั้นขาดทุนจากงานนี้ประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ตามหลังคุณค่าคอร์ปอเรชั่นที่ขาดทุนไปแล้วมากมายกว่า สองร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านที่ซื้อ KTM ไปใช้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ยังมีระยะประกันอยู่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือน ยังสามารถเข้าใช้บริการได้ที่ Flagship Store ของ KTM ที่โครงการ A Square สุขุมวิท ยี่สิบหก ได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงดีลเลอร์ทั่วประเทศกว่า สิบ ราย ยังคงให้บริการอย่างต่อเนื่องเช่นกัน จนกว่าจะมีบริษัทใหม่มารับช่วงต่อจากเบิร์นรับเบอร์ และในระหว่างนี้นะครับ ใครสนใจรถ KTM ไปดูกันได้นะครับ ลดราคาพิเศษ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่น เป็นการลดราคาครั้งสุดท้าย จากนี้ไปต้องมาดูกันต่อไปครับว่าผู้จำหน่ายรายใหม่จะเป็นใคร หลังจากที่สองหนุ่มใหญ่และก็หนุ่มหล่อไม่สามารถจบการเจรจากับ KTM ได้ เหลือเพียงหล่อเล็กก็คือคุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุล ผู้บริหารของ GPX จะโอเคกับ KTM หรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ